เปิดคำขอโทษ สิรินทร์สงวนสินลั่นไม่เคยพูดว่าทำร้ายแฟนเพราะเป็นห่วง นายสิรินทร์สงวนสินสสเขตทวีวัฒนาพรรคก้าวไกลได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กสิรินทร์ซานกวนสิ้น สิรินทร์สงวนสินกรณีสสก้าวไกลทำร้ายแฟนระบุเนื้อหาดังนี้ผมขออภัยอย่างสูงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนอื่นต้องขออภัยต่อผู้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหมดและพี่น้องประชาชน ที่ผมออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงในเหตุการณ์ที่ปรากฏเป็นข่าวล่าช้าเนื่องจากผมประสบอุบัติเหตุเล็กน้อย ศีรษะแตกจึงใช้เวลา2 วันที่ผ่านมาในการรักษาตัวผมเสียใจอย่างมากในสิ่งที่ได้ทำลงไปผมขออภัยคุณเอ นามสมมุติคุณพ่อคุณแม่ของคุณเอ นามสมมุติ และขออภัยพี่น้องประชาชนที่ได้เลือกผมเข้ามาทำหน้าที่สสที่ทำให้ทุกท่านผิดหวังจากนี้ผมยินดีเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายและการสอบสวนวินัยจากพรรคก้าวไกล และจะน้อมรับผลที่ตามมาจากการกระทำที่ปราศจากความยั้งคิดของผมโดยดุษฎี ทั้งนี้ผมยืนยันว่าข่าวที่สื่อนำเสนอรายละเอียดเหตุการณ์และอ้างว่าผมให้ข้อมูลว่าทำไปเพราะความเป็นห่วงคุณเอ นามสมมุติทั้งหมดไม่เป็นความจริง ผมและคุณเอยังไม่เคยให้สัมภาษณ์หรือกล่าวถึงเหตุการณ์นี้แม้แต่ครั้งเดียว และไม่เคยคิดจะอ้างว่ากระทำไปด้วยความเป็นห่วง ผมขอแสดงความสำนึกผิดและขออภัยต่อผู้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ทุกคนด้วยใจจริง สิรินทร์สงวนสิน